ก็สวัสดีนะคะ วันนี้นาคมาแนะนำพระเครื่อง อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ ที่ปล่อยให้เช่าบูชา เหรียญนี้ เป็นเหรียญเอ่อของหลวงปู่ฮ้อพุทธสโรนะคะ เหรียญของหลวงปู่ฮ้อพุทธสโรนะคะ เหรียญรุ่นนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นสร้างวิหารหลวงพ่อทันใจนะคะ เหรียญรุ่น สร้างวิหารหลวงพ่อทันใจ อายุครบแปดรอบ เก้าสิบหก ปี จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด นะคะ รุ่นนี้ อายุครบแปดรอบ เก้าสิบหก ปีนะคะ ก็คือ ปี สองห้าห้าเจ็ด นี่ค่ะ เป็นเหรียญรุ่นนี้นะคะ ถ้ารุ่นนี้นี่ยังทันหลวงปู่นะคะ ถ้ารุ่นนี้ยังทันหลวงปู่นะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็น ด้านหลังของเหรียญนะคะ ดูนะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นด้านหลังของเหรียญ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอายุของหลวงปู่นะคะ นี่ค่ะ เก้าสิบ หก ปี นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ปี ปีพศนะคะ ที่ ที่จัดสร้างนะคะ ก็สองห้า ห้าเจ็ดนะคะ แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นด้านหน้า ของเหรียญนะคะ ก็คือจะเป็น รูปของหลวงปู่ฮ้อนะคะ นี่ค่ะ อายุครบแปดรอบนะคะ เก้าสิบหก ปี สร้างขึ้นเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดนะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ด รุ่นนี้ก็คือหลวงปู่ท่านยังอยู่นะคะ รุ่นนี้ยังทันหลวงปู่นะคะ คือรุ่นนี้ยังทันหลวงปู่นะคะ ท่านใดนะคะที่ สนใจจะเช่าบูชานะคะ จะเช่าบูชา เดี๋ยวนาคจะติดเบอร์โทรไว้ให้นะคะ นาคก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่าน ที่กดติดตาม และอุดหนุนสินค้าต่างๆที่ร้านนาคนะคะ นาคก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือจะเป็นคลิปพระเครื่องนะคะ นาคก็จะทำคลิปแบบไม่ยาวนะคะ ใช่ เหรียญก็ตามที่นาคได้บอกนะคะ คืออันนี้คือจะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ คือนาคจะไม่หยิบเหรียญเนาะ เพราะว่าถ้ารุ่นไหนที่นาค มีเก็บเยอะๆก็คือนาคก็จะเอามาคู่กันเลย แล้วก็ จะให้ดูทั้งหน้าทั้งหลังคู่กันไปเลยนะคะ ใช่ นี่ค่ะ รุ่นสร้างวิหารนะคะ รุ่นสร้างวิหารหลวงพ่อทันใจ อาอายุครบแปดรอบ เก้าสิบหก ปี จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด อันนี้ของหลวงปู่ฮ้อพุทธสโรนะคะ ก็คือวัดชุมแสง จังหวัดระยองเนาะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจนะคะก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า เจ็ด สาม แปด สี่ สอง หรือเข้าไปที่ระบบไลน์ เบอร์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สอบถามได้นะคะ